สวัสดีค่ะ วันนี้สวนตังมามีเทคนิคการทำไม้ทรงแท่งมาให้ผู้ชม ที่มือใหม่แล้วก็ สนใจอยาก เอ่อรู้นะคะ วิธีการยกรากนะคะ อ่าให้ดูนะคะ นี่เป็น ต้นที่เราเพาะมานะคะ มันก็จะอยู่ประมาณไซส์ขนาดนี้หรือเล็กกว่านี้นะคะ ก็ได้นะคะ สังเกตเวลาเราดึงออกมาแล้วก็เขย่าดินออกแล้วล้างรากนะคะ แต่อันเนี้ย ดีส้มเพาะอยู่ในกระป๋องนะคะ อ่ามันจะรากขาดนิดนึงตอนส้มถอนมาเพราะว่าส้มไม่ได้ อ่าเน้นอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เราก็จะตัดรากออกนะคะ ต้นนี้เผอิญ รากแก้วเขามีนะคะ รากแก้วเขามีแล้วก็สมบูรณ์นะคะ เราจะเอารากแก้วไว้นะคะ แล้วเราก็ตัดรากอื่นๆออกไปแบบนี้นะคะ นะคะ จริงๆแล้ว ถ้าเกิดไม้เนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ จะไม่มีปัญหาแล้วเราก็ลิดใบออกนะคะ ลิดใบออกเลยค่ะ ให้หมดเพราะว่า ไม้เขายังเล็กอยู่ลดการคายน้ำนะคะ เพื่อลดการคายน้ำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้รากแก้วนะคะ แล้วเราก็ใช้ ไม้จิ้มลูกชิ้นหรือตะเกียบแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เราไปทานตามงานเลี้ยงแล้วเราเก็บมานะคะ จะให้ดูนะคะ ส้มจะใช้สองอันนะคะ ประกบกันแบบนี้นะคะ เราก็ไม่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 ต้องระวังอะไรมากมาย ไม่ต้องเอาอะไรรองมากมายนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอไม้เขาโตขึ้นมาแล้วเขาก็จะสวยของเขาเอง แล้วส้มใช้ยางยืดนะคะ ตัวนี้นะคะ รัดเพราะว่า เวลาเขาขยายใหญ่เนี่ย เราสามารถขยายออกได้ ถ้าเทียบกับการใช้เชือกธรรมดานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดการใช้เชือกธรรมดาเนี่ย เวลารัดไปแล้วปุ๊บเนี่ย เวลาเขาขยายใหญ่เนี่ย เขาจะเราดูไม่ทันเนี่ย มันจะทำให้เป็น รอย อ่า เป็นรอยเข้าไปนะคะ เป็นรอยเข้าไป เอ่อ ขดเข้าไปโค้งบางทีไม่ได้ดูนานๆแล้วเนี่ย เขา เว้าซะจนแบบแทบจะขาดเลยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะส้มว่าประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวดูดูปลูกนะคะ ดูการปลูกอ่ะ อันนี้ส้มใช้ดิน นะคะ ไม้ไซส์นี้ง่ายค่ะ ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ คนบาง อ่า มือใหม่ มือใหม่นะคะ อาจจะคิดว่า อุ๊ย ทำไม โชว์รากเล็กแค่นี้นะคะ ได้นะคะ ได้ ได้ ทำไม่ ไม่ ไม่เป็นไร แดดร้อนก็ได้นะคะ เพราะว่าชวนชมเขาค่อนข้าง ทนมากๆ แต่การให้น้ำต้องสม่ำเสมอนะคะ อ่ะ นะคะ นี่ ส้มให้ดูนะคะ พอดีวันนี้ส้มจะตัดแต่งรากนะคะ ก็เลยคิดว่า เอ่อ ทำทรงต้นเทคนิคบอกเทคนิคการทำทรงต้นให้ดูสักคลิปหนึ่งอ่านะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็เอาไปตั้งตากแดด นะคะ นะคะ ง่ายๆ ตั้งตากแดด แล้วก็รดน้ำให้สม่ำเสมอทุกวันแค่นั้นเองนะคะ อ่า แล้วหลังจากนั้นประมาณสักจากไซส์นี้นะคะ ประมาณ หกถึงแปด เดือนเนี่ย จะได้รุ่นนี้เลยนะคะ อ่า ถามว่าส้มใช้ปุ๋ยอะไร ส้มไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ส้มใช้ที่ผสมตัวนี้ เป็นสูตรพิเศษนะคะ อ่า เดี๋ยวส้มให้ดู หลังจาก หกถึงแปด เดือนมันจะได้ประมาณไซส์นี้นะคะ แล้วเรามาถ่ายมาใกล้ๆครับ อ่า นะคะ ดูนะคะ ดูให้ดูนะคะว่าเราจะยืดลำต้นของเขาให้สูงขึ้นยังไง อันนี้คือช่วงแรก อันนี้คือรากช่วง ช่วง ช่วงนี้นะคะ อ่ะ กล้องดูนะคะ ดูตรงนี้ อ่า นะคะ ก็คือ อันนี้คือช่วงลำต้นนะคะ และอันนี้ก็คือช่วงราก เห็นไหมคะ เขาเริ่มเสมอกันละ เล็กนิดเดียว บางคนกังวลว่า อุ๊ย ยืดลำต้นแล้วมัน มัน มันจะได้เหรอ แล้วอันนี้มันจะไม่ ไม่ ไม่ไหม้แดดเหรอ ไม่ไหม้นะคะ ถ้าเกิดรู้เทคนิคง่ายๆ ก็คือรดน้ำทุกเช้าสม่ำเสมอนะคะ อ่า ดูนะคะ ชวนชมนะคะ ชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างโตไวด้วยนะคะ ใครบอกชวนชมโตช้า อันนั้นเป็นความคิดเก่าๆของ เอ่อ เก่าๆนะ ความคิดเก่าๆ ส้ม ส้มพิสูจน์มาแล้วนะคะ ชวนชมโตไวมาก อ่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ส้มเลือกรากนี้ เล็กกว่าเขาเลยนะคะ จริงๆเลือกรากนี้ก็ได้นะคะ แต่รากนี้มัน มันค่อนข้างโก่ง ถามว่าถ้าไม่มีรากพวกนี้ใช้อันนี้ได้ไหม ได้นะคะ ได้ เราก็แค่ประมาณนี้เองกดมา แต่ว่าเผอิญรากเนี้ยเขายาวได้ ได้ความสูงที่ส้มชอบอยู่พอดีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตัดเลยนะคะ ตัด ตัดนะคะ ตัด ตัดไปเลย ตัด ตัด แต่เราก็เหลาแผลให้สวยๆหน่อยนะคะ เพราะว่า นี่นะคะ แล้วเราก็ใช้เป็นกาวซิลิโคนทาก็ได้นะคะ ถ้ากาวซิลิโคนส้มจะใช้ซีแลนสามสามศูนย์ซื้อที่ อ่า ห้างสรรพสินค้านะคะ ที่ ที่ ที่มีขายวัสดุอุปกรณ์นะคะ ซีแลนสามสามศูนย์เท่านั้น อันนี้ไม่มี ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าส้มใช้ตัวนี้แล้วไม่มีปัญหาจริงๆ หรือเราจะใช้ อ่า เป็นปูนซีเมนต์ก็ได้นะคะ ปูนซีเมนต์ที่เราใช้กับ กับ อ่า พื้นทั่วไปที่เราทำพื้นปูนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ เราเอามาผสมน้ำแล้วทาบางๆก็ได้นะคะ อ่า นะคะ นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็ อ่ามันจะใช้ได้ผลดีกว่าปูนกินหมากนะคะ สมัยก่อนต้มใช้ปูนกินหมากอยู่ แต่ปูนกินหมากมันจะมีข้อเสียเวลาฝนตกแล้วเนี่ย อ่าน้ำน้ำปูนเขาละลาย แล้วก็ถ้าเชื้อโรคเขาเข้านะเขาจะเข้าได้ง่าย ถ้าเราเกิดทาหนานะคะ แต่ปูนซีเมนต์เนี่ยเราใช้แห้งๆเลยนะคะ แห้งๆทาเดี๋ยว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 ส้มจะหยิบมาให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ถ้าเรา ค่ะ แบบวิ่งเลยนะคะเนี่ย อันนี้นะคะเนี่ยผงๆนะคะ ใช้ทาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือละลายน้ำทาก็ได้นะคะ เนี่ยแค่เนี้ย แค่เนี้ย แค่เนี้ย นะนะ เราก็วาง ไว้ วันนี้เราปลูกเลยก็ได้ เพราะว่าไม้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเน่านะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ลำต้นที่สูง ขึ้นมาอีก อ่า สมมุติถ้าเกิดว่าไม้เราแต่งเขาเป็นรากแบบนี้ เรา แล้วแต่จินตนาการเราเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าช่วงนี้เขาใหญ่กว่าช่วงนี้ แต่เดี๋ยวพอเวลาหนึ่งปีผ่านไป ตรงเนี้ยเขาจะเท่าตรงนี้แล้วค่ะ หรือ เสมอกันเลยค่ะ อันเนี้ยอย่างอย่างอันเนี้ยเรา ส้มส้มส้มจะทำเป็นราก อ่าสี่เส้น เห็นไหมคะสี่เส้น อันนี้เดี๋ยวค่อยมาทำให้ดูอีกคลิปหนึ่ง อันนี้คือวันนี้ส้มทำคลิป อ่าการสร้างลำต้นของไม้นะคะ อันนี้ก็คือเราทำสี่เส้นแล้วเราอาจจะใช้ เป็นทำเป็นรากหย่งทรงสูงสี่เส้นขึ้นมาเป็นเป็นเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เอ่อส้มยังไม่ทำให้ดูส้มทำให้ดูตัวอย่าง อย่างสมมุติถ้าเกิดว่าไม้รากออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะ รากแบบนี้มันจะแตกแตกต่างจากอันนี้นะคะ ถ้ารากแบบนี้ปุ๊บเราอยากทำให้เขาเป็นสี่เส้นแบบนี้ก็ได้ เราก็คัด คัดเขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ ลำต้นยืดลำต้นเดี่ยว ก็ได้เหมือนกัน สมมุติว่าอันนี้มันยาวกว่า ส้มส้มเอาพวกนี้ออกให้เหลือรากนี้รากเดียวก็ได้ รากนี้รากเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่า เผอิญส้มเห็นว่า อ่ารากรากความแข็งแรงของเขาอ่ะอันนี้น่าจะแข็งแรงกว่าอ่าส้มก็ตัด ตัดนะคะ แต่ต้นนี้มันก็จะยืดได้น้อยลงหน่อยกว่าต้นเมื่อกี้นี้ คือคือสั้นแต่ว่าก็ยืดได้ค่ะอ่ารอเวลาได้อยู่อ่าอันนี้ก็เราก็จะดูเอาว่าสองเส้นนี้เราจะเอาเส้นไหน เส้นนี้เขาโค้งๆหน่อย แล้วก็แรงเหมือนไม่แข็งแรงเท่าเส้นนี้อ่ะเราก็เอาเส้นนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้เหมือนกันเลย อ่าตะเกียบแต่ว่าอันเนี้ยรากมันสั้นใช่ไหมคะรากมันสั้นเราก็ สูงหน่อย แล้วก็ใช้เชือกมัด แล้วก็เอาลงดินไปประมาณนี้เอง เห็นไหมคะ <laughs> มองแล้วเหมือนน่ากลัว เหมือนน่ากลัวว่า รากมันนิดเดียว อ่า มันจะไม่โดนแดดเผาเหรอ ไม่นะคะ ไม่ เพราะว่า ถ้าเราให้น้ำสม่ำเสมอกับชวนชมเนี่ย แล้วก็แดดดีๆเนี่ย รากเนี้ย ภายในหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ย เขาจะใหญ่กว่าตะเกียบนี้อีกนะคะ อ่า อ่าเดี๋ยวส้มพาไปดูนะคะ กับไม้ ที่ อ่าทำ รากไว้นะคะ เดี๋ยวส้มพาไปดูนะคะ คลิปนี้เหมือนจะยาวหน่อยนะคะ อ่านี่ค่ะ ตัวนี้เป็นเพชรบ้านนาหมดเลยนะคะ เพชรบ้านนา เห็นไหมคะโอ้แดดแดดแดดมันร้อนหน่อยส้มไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม้ชุดนี้ส้มทำ สองเดือนนะคะสองเดือน สองเดือนจะจะค่อนข้างที่โตมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะลักษณะคือไม้บ้านนาของส้มเนี่ยคือจะเน้นเมนนะคะ เมนที่ใหญ่แล้วก็ยาวนำนะคะ ไม่ต้องไปตัดเขานะคะ อย่าไปตัดเขา เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเขาจะสมดุลกันหมดเลยนะคะ อันนี้เห็นไหมคะสองเดือนสองเดือนความเจริญเติบโตเห็นไหมคะ จากที่ส้มตัดตัดตัดเห็นไหมคะอ่าไม้ชุดนี้เป็นไม้ที่เปลี่ยนจากกระถางหกนิ้วมาเป็นแปดนิ้วนะคะ เห็นไหมคะ ความเจริญเติบโตของเขาเห็นไหมคะ รากเขาจะแตกลายงาเลยนะคะอ่าอย่างต้นนี้ต้นนี้ บางคนแบบว่าเอ้ยไม้ทำไม มันไม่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  ไม่ไม่ไม่ตรงเลยอ่ะมันมันมันเป็นทรงแบบเนี้ยอ้วนๆมาแล้วก็โค้งโค้งงองอไม่ไม่ไม่ได้สวยเลย อันนี้ก็รอยแผลเขานะคะ รอยแผลไม่ต้องกังวลนะคะ ภายในหนึ่งปีสองปีเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะหายไปเลยแล้วเขาก็จะเป็นลำต้นเดียว ไปเลยนะคะอ่ามีเพื่อนมานะคะ มีเพื่อนมา อ่านะคะเนี่ยดูนะคะ เห็นไหมคะ อ่าเดี๋ยวส้มจะพาไปดูอีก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 ที่หนึ่งนะคะอ่าอันนี้อันนี้เป็นบ้านนานะคะ เห็นไหมคะ อ่าเดี๋ยวนะคะอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปดู พาไปชมนะคะ ว่า เรายกรากจากไซส์เมื่อกี้นี้ เราไว้ประมาณ หกถึงแปด เดือนฮ่าเห็นไหมคะ อ่าส้มก็มายกอีกรอบหนึ่งอันนี้นะคะ ไม้ชุดนี้อายุประมาณ ประมาณสองปีสองปีกว่าก็มี อันนี้ประมาณสองปี กว่าๆนะนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันเนี้ยส้มก็ยกมาจากจากทีแรกอันนี้คือลำต้น อันนี้รากชุดหนึ่งแล้วก็อันนี้ชุดหนึ่งเห็นไหมคะ นะจากไม้ชุดเมื่อกี้นี้เนี่ยเนี่ยคือชุดเนี้ยชุดเนี้ยคือไม้ประมาณ ปีหนึ่งประมาณปีนิดนิดปีกว่าๆนิดนิดอ่าและอันนี้ประมาณไม้สามปีนะคะ สามปีถึงสี่ปีนะคะ ไม้ชุดนี้ ให้ดูนะคะว่า เห็นไหมคะการยกรากของส้มเนี่ยไม่จำเป็น <laughs> จะต้องดึงรากให้ตรงเป๊ะเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าโค้งๆนี่เขาก็เราก็เล่นสไตล์ลีลาลีลาบ้าง มีลีลาบ้างนะคะ แต่ว่า พอเวลาเขาอ้วนอ่ะเดี๋ยวส้มพาไปดูอีก อ่า นะคะ พาไปดูอีก พอเขาอ้วนนะคะ โค้งงอเขาจะลดลงมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ค่อนข้าง <laughs> พอดีส้มเพิ่งเริ่มหัดทำคลิปนะคะ อาจจะมีติดขัดบ้างต้องขออภัยนะคะ เสียงแล้วบ้านส้มมาติดถนนใหญ่ด้วยนะคะ มันก็เลยจะจะจะ เสียงไม่ค่อยดังอ่ะนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวให้ดูนะคะว่า หลังจากนั้นนะคะ ให้ดูนะคะ อันเนี้ยต้นเนี้ยนะคะ คือส้มยก พอแล้ว ทีแรกต้นเนี้ยกิ่งเขามีสามกิ่งค่ะ แต่ว่าส้มทำให้เหลือกิ่งเดียวนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส้มทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าหลังจากที่ เลิกยกแล้วนะคะ อันนี้นะคะรากเขาก็จะมีจำนวนเยอะอย่างนี้นะคะ เรา เราต้องการให้เขาอ้วนละ ไม้ที่ผ่านการยกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาจะไม่อ้วนนะคะ เขาจะไม่อ้วน เดี๋ยวส้มให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเรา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 เลิกเราเลิกยก
แม่
ไม้แล้วนะคะ
คลิปตัดไปแล้ว อ๋อ ยัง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 
อ้าว
คิดว่าตัดแล้ว
อ่า นี่นะคะ ส้มจะคัดรากให้เหลืออยู่ไม่กี่รากนะคะ ไม่กี่รากอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่า ว่าจะคัดยังไงนะคะ อ่าฉายให้ตรงๆนี้หน่อย โอเค เพราะว่าไม้เนี่ยถ้ารากเรา ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะมากเกินเนี่ย มันจะไม่ไม่สวยนะคะ ในในในความการทำไม้สไตล์ของส้มนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นชอบรากเยอะๆก็ ก็ก็แล้วแล้วแล้วแต่นะคะ แล้วแต่แล้วแต่ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้หนึ่งสองสาม สี่ สี่ราก ส้มส้มต้องเอาไว้แค่สี่นะคะ ไม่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 ได้เอาไว้เยอะ อันนี้คือรากแก้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขาสูงขึ้นอีกเนี่ย เราอาจจะใช้รากนี้หรือรากนี้ก็ได้นะคะ แต่ส้มไม่ไม่ไม่ใช้นะคะ ส้มส้มตัดออก อ่า เนี่ย ส้มเอาไว้แค่แค่สี่ราก นะคะ นี่นะคะ ไว้สี่รากแล้วหลังจากนั้น ถ้าถ้าผู้ชมสงสัยว่าอ้าวทำไมต้องตัดรากพวกนี้ออกเล็กๆเพื่ออะไร เพื่อให้รากเขาเอ่อไม่มีราก เอ่อฝอยแย่ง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 ความเจริญเติบโตของรากเมนที่เราต้องการเอาไว้นะคะ แล้วก็เราก็วัดขนาดเราอยากไปลงกระถางไซส์ขนาดไหน เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกระถางอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นทรงแท่งเงี้ยส้มจะไม่ใส่กระถางที่ใหญ่เกินนะคะ เพราะว่า เขายัง กินดินมากไม่ได้เต็มที่นะคะ อ่า เดี๋ยวส้มให้ดู อ่าส้มก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่า ตัดเลย ตัดเลยนะคะ ตัดเลย แล้วหลังจากนั้นนะเวลาส้มไปปลูกเนี่ยนะคะ ส้มก็จะเอาไว้แค่สี่หลักๆ แล้วเดี๋ยวพวกนี้เขาจะใหญ่ขึ้นมา เป็นสาขารากของเขาเอง เราจะเอาไว้ห้าก็ได้หกก็ได้เจ็ดก็ได้ แต่ว่าส้มส้มชอบอ่ารากหลักๆใหญ่ๆสี่รากห้ารากแค่นั้นนะคะ อันนี้นะเวลาเราลงดินเราก็ลงแล้วก็ ทำรากให้สี่สิบห้าองศาแล้วเราก็ฝังไปประมาณนี้นะคะ ฝังไปประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวส้มลงปลูกอีกทีแล้วส้มจะจะให้ดูเป็นอ่าตัวอย่างนะคะ ในคลิปต่อไปอ่าเดี๋ยวส้มจะให้ดูนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นเนี้ยเดิมทีแล้วเนี่ยเขาเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูค่ะ เดิมทีเขาเป็นเขาเป็นไม้แบบนี้นะคะ เป็นไม้ทรงต้นแบบนี้ แต่ว่าส้มมาตัดรากออกหมดเลย เห็นไหมคะ เพราะว่ามันมีอยู่รากหนึ่งซึ่งมันยาวให้ดูค่ะ ซึ่งมันยาวถ้าให้เห็นรอยนะคะรอย เห็นนะรอยรอยรอยตัดแผลอาจจะไม่สวย แต่เดี๋ยวอนาคตเราแต่งได้นะคะ เราแต่งได้เห็นไหมคะ เราตัดตัดหมดเลย แล้วอันเนี้ยส้มต้องการให้เขาเป็นลีลาส้มก็เลยจับขดกับไม้อ่านะคะ อันนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดอยากให้สูงกว่านี้ส้มก็จะตัดพวกนี้ออกให้เหลือรากนี้รากเดียว เพื่อเลี้ยงต่อไปอีก แต่ว่า ข้อเสียของการสร้างลำต้นเนี่ยไม้เนี่ยจะโตช้าลำต้นจะโตช้า เราหยุดยกเมื่อไหร่มันถึงจะโตเมื่อนั้น อ่าส้มให้ดูค่ะ เดี๋ยวส้มให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อ่า นี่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 ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ การสร้างไม้ให้เป็นลำต้นจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือลำต้นเขานะคะ หลังจากที่เขาใหญ่แล้วเนี่ย เรามองเขาเหมือนว่าเขาเตี้ยลง แต่จริง ๆเขาไม่เตี้ยนะคะ ความสูงเท่าเดิม เราอยากให้สูงเท่าไหร่ เรา ทำความสูงเท่านั้น หลังจากหยุดยกแล้ว เขาถึงจะอ้วนให้เราเห็น อ่ะเหมือนต้นนี้นะคะ เดี๋ยวส้มให้ดูตัวอย่าง ต้นนี้นะคะ อ่ะต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นเพชรบ้านนานะคะ คือส้มยก ไม้ต้นนี้ประมาณห้าหกปีห้าหกปีนะคะ ส้มหยุดยกเขาแล้วนะคะ ก็คือเพิ่งจะหยุดยกเมื่อ อ่ากลางปีที่แล้ว แล้วก็ทำรากทำรากนะคะ เห็นไหมคะ ส้มเอาไว้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกรากนะคะหกรากแล้วเราก็มาทำรากชุดนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยส้มเชื่อว่าเขาจะอ้วนไวกว่านี้เพราะว่าหยุดยกแล้วนี่นะคะ ไม้ไม้ทรงแท่ง มันจะแตกต่างจากไม้ทรงแบบนี้นะคะ ไม้ทรงแบบนี้เดี๋ยวส้มจะทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดู อ่าแล้วแล้วเมื่อกี้นี้ ที่ให้ดูว่ามันมีลีลาลีลาของไม้หลังจากที่ว่าอ่าไม้ที่ส้มให้ดูข้างนอกนะคะ ให้ดู มันจะ เป็นลีลา อันนี้ให้ดูตัวอย่างหนึ่งต้นนะคะหนึ่งต้นให้ดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เห็นไหมคะ หลังจากที่ไม้มันลีลาเดิมต้นเนี้ยโค้งมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย เขาก็เป็นไม้ออกโค้งๆเห็นไหมคะ โค้งๆเห็นไหมคะ อ่ามันก็สวยไปอีกแบบนะคะ ในในการมองไม้คือแล้วแต่ชอบจริงๆแล้วไม้ต้นนี้สามารถยืนได้แล้วนะคะ ยืนได้เพราะส้มทำรากมาแล้วสองครั้งแล้วตอนเนี้ยคิดว่าเดี๋ยวปีเนี้ยชุดเนี้ยที่เปลี่ยนดินไปใหม่นี่เพิ่งเปลี่ยนดินไปได้สองอาทิตย์นะคะสองอาทิตย์เห็นไหมคะอ่าอันเนี้ยเดี๋ยวหลังจาก หลังจาก อ่าห้าหกเดือนเขาจะใหญ่ไวมาก เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนดินไป จริงๆแล้วเขาสามารถยืนได้แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแบบนี้ แต่ว่าเหตุผลที่ส้มใช้ไม้ค้ำแบบนี้เพราะว่าพอดีส้มตั้งขาตั้งสูง แล้ว ช่วงนี้เริ่มฤดูฝนแล้ว ก็เลยต้องใช้ไม้ช่วยเพราะว่าลมแรงมาก เดี๋ยวเขาจะมีปัญหา โอเคนะคะ ใครชอบไม้ทรงสูง ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามส้มด้วยนะคะ ส้มจะได้มีเทคนิคดีๆในการปลูกชวนชมมานำเสนอให้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ